สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ EP นี้เป็น EP 2 นะครับ เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนะครับ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช มีอยู่ด้วยกัน 2 ช่วงด้วยกัน ช่วงแรกก็คือช่วงที่ใช้แสง และช่วงที่ 2 ก็คือช่วงที่ไม่ใช้แสง โดยจะเกิดขึ้นในเม็ดคลอโรพลาสต์ของผู้ผลิต ที่มีเซลล์เป็นพวกยูคาริโอตเซลล์ ทีนี้เราก็จะมองดูว่าโครงสร้างที่ทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงมันเกิดขึ้นตรงภายในเม็ดคลอโรพลาสต์นะครับ เราก็จะมาดูว่าเม็ดคลอโรพลาสต์โครงสร้างเป็นยังไงทีนี้มาดูโครงสร้างของคลอโรพลาสต์นะครับ คลอโรพลาสต์เป็นออร์แกเนลเล็กๆ มีขนาดและรูปร่างแตกต่างกันตามชนิดของผู้ผลิตของพืชดอก คลอโรพลาสต์มีรูปร่างกลมรีที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มีขนาดกว้างประมาณ 2 ไมครอน หนา 1-2 ไมครอน แต่ละเซลล์จะมีเม็ดคลอโรพลาสต์ใน1เซลล์เนี่ย10 ถึง 100 อัน เม็ดคลอโรพลาสต์นี้จะมีเยื่อหุ้มอยู่ 2 ชั้นนะครับ ชั้นนอกเราเรียกว่า outer membrane ชั้นในเราเรียกว่า inner membrane ชั้นในนี้เป็นแหล่งที่อยู่ของรงวัตถุที่เราเรียกว่า pigment layer ที่ใช้ในการดูดพลังงานแสง ส่วนพื้นที่ที่เป็นสีส้มๆ ตรงนี้เราเรียกว่า stroma เวนนี้มันไม่มีสีนะครับทำไมต้องระบายสีเพื่อให้เห็นขอบเขตของ stroma พบว่าในชั้นนี้ไม่มีสี มีของเหลวอยู่ภายในเม็ดคลอโรพลาสต์อีกทั้งมีเอนไซม์ที่ใช้ในการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนที่เรามองเห็นเป็นตั้งๆ เหมือนเหรียญบาทเป็นตั้งๆ มันเกิดจากแผ่นไทลาคอยด์นะครับ หลายๆ แผ่นเรียงซ้อนกัน แผ่นนี้มีลักษณะกลมแบน และไอ้ตั้งๆ พอเรียงกันเป็นตั้งๆ เราเรียกตั้งนี้ว่ากรานุ่มนะครับ ดังนั้นในแต่ละคลอโรพลาสต์1ถุงเนี่ยก็จะมีกรานุ่มอยู่ประมาณ 40-60 กรานุ่ม แล้วก็จะมีตัวที่เชื่อมกรานุ่มไว้ เราเรียกตัวนี้ว่า stroma lamella อันนี้ก็คือโครงสร้างของเม็ดคลอโรพลาสต์ทีนี้พูดย้อนไปถึงในเยื่อหุ้มชั้นในเป็นแหล่งที่อยู่ของรงวัตถุนะครับ pigment layer ที่ใช้ในการดูดพลังงานแสง เราก็จะพบว่า รงวัตถุนั้น จะมีอยู่ด้วยกัน นะ2ระบบด้วยกัน ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น เราก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึกทำ ว่า มีข้อสอบแบบฝึกหัดท้ายบท ที่เราลองเอาตัวหนังสือตัวนี้แทนเข้าไปใน 1.1 ถึง 1.6 นะครับว่ามันคืออะไร ให้เวลาทำ3 นาทีนะครับ โอเคเฉลยนะครับ 1.1 stroma นะ ก็เอาไปใส่ในช่องตรงไหน stroma ก็คือ พื้นที่ตรงนี้นะครับนี่คือ stroma นะครับ ต่อไป 1.2 rumen ตรงนี้นะครับนี่ก็คือ rumen นะครับนี่คือ rumen ต่อไป 1.3 แต่ละตั้งเขาเรียกว่ากรานุ่มนะครับตัวนี้ นะ 1.4 เยื่อหุ้มชั้นนอก นะครับก็คือตรงนี้ outer membrane นะครับส่วน 1.5 1.6 ก็คือ เยื่อหุ้มชั้นใน inner membrane ส่วนที่เป็นแผ่นตรงนี้ก็คือ ไทลาคอยด์ เห็นนะ โอเคครับ ตรงนี้ก็คือสโตมา นี่คือเฉลยนะครับ อ้าวต่อไปนะครับ ทีนี้กลับมาที่เอกสารหน้า4ของเรานะครับ รงวัตถุ ทีนี้ก็กลับมาที่เอกสารในหน้า4ของเรานะครับ รงวัตถุที่ใช้ในการดูดพลังงานแสงก็จะพบว่ามีอยู่ด้วยกัน2ระบบใหญ่ๆด้วยกัน นะครับ ระบบที่1ก็คือ P700 ระบบแสง1 Photosystem 1 เป็นรงวัตถุ นะครับในกลุ่มที่รับพลังงานแสงที่ความยาวคลื่น700 นาโนเมตร ได้แก่คลอโรฟิล A เดี๋ยวนี้เราจะไปเรียนเรื่อง สารสีอีกทีนะครับ ส่วน P680 ก็คือระบบแสง 2 ก็คือรงวัตถุ ที่รับพลังงานแสงที่ความยาวคลื่น 680 นาโนเมตร ประกอบด้วยคลอโรฟิล A คลอโรฟิล B และก็แคโรทีนอยด์ ก็พูดถึงการทดลองของเอเกมันนะครับเพื่อมาอธิบายสอดคล้องกับพวกคลอโรฟิลนี้นะครับ การทดลองของเอเกมันก็คือเป็นการทดลองโดยการนำแสงผ่านแท่งปริซึม มันก็จะเกิดแถบสีขึ้น7แถบสีเหมือนสีรุ้งก็คือม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ในการทดลองนี้เขาทำยังไงครับ ฉายแสงผ่านเข้าไปในนะครับน้ำที่มีสาหร่ายสไปโรไจล่าอีกทั้งมีแบคทีเรียก็คือจุดสีแดงๆนี้ ปรากฏว่า ตำแหน่งที่ แบคทีเรียอยู่กันเยอะก็คือตำแหน่งสีน้ำเงินและสีแดง ทำไมนะครับเพราะว่าสีน้ำเงินและสีแดง เป็นสีที่ทำให้เกิดการสังเคราะห์แสงเกิดขึ้น แล้วการสังเคราะห์แสงจะมีการปล่อยแก๊สออกซิเจนนั้นออกมา ดังนั้นแบคทีเรียก็จะไปอยู่ตรงบริเวณที่เป็นสีแดงและสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นเราก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง visible light ก็คือแถบสเปกตรัมของแสงอาทิตย์นะครับ นอกจากแสงดวงอาทิตย์จะปล่อยแสงออกมาแล้ว ก็ยังพบว่ายังมีการปล่อยรังสีออกมาก็คือรังสีแกมมา รังสี X รังสี UV หรืออุลตราไวโอเลต และพื้นที่แถบตัวนี้ก็คือ visible ก็คือแสงที่ตาเรามองเห็น ซึ่งมีความยาวคลื่น 380 นาโนเมตร ถึง 360 นาโนเมตร นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะไล่ตั้งแต่ม่วงครามเงินเขียวเหลืองแดง สีม่วงจะมีความยาวคลื่นสั้นกว่าสีแดงนะครับ จากนั้นก็จะเป็นรังสีอินฟราเรดนะครับ แล้วก็คลื่นวิทยุนั่นเอง กลับมาที่เอกสารหน้า 4 ของเรานะครับ ขึ้นหัวข้อ ปฏิกิริยา ในขั้นแรกที่เราจะเรียนก็คือปฏิกิริยาในขั้นที่ใช้แสงนั่นเอง นะ ปฏิกิริยาในขั้นที่ใช้แสงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในช่วงแรก โดยจะมีการนำพลังงานแสงมาเปลี่ยนเป็นพลังงานเคมี ซึ่งเก็บในรูปของพลังงานสูงก็คือ ATP NADPH และก็ไฮโดรเจนไอออน โดยแสงจะกระตุ้นให้อิเล็กตรอนในรงวัตถุ ส่วนใหญ่จะเป็นคลอโรฟิลล์เมื่อมีพลังงานสูงขึ้นอิเล็กตรอนนั้นก็จะหลุดออกจากรงวัตถุ จากนั้นก็จะมีสารรับอิเล็กตรอนที่หลุดออกมา ถ่ายทอดไปยังสารอื่นๆ เป็นทอดๆ การถ่ายทอดนั้นแล้วก็จะมีการปลดปล่อยพลังงานออกมาด้วย และทำให้สร้างพลังงานสูง เก็บสะสมไว้ จากการศึกษาพบการถ่ายทอดอิเล็กตรอนที่เกิดขึ้นในขั้นที่ใช้แสงนี้ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนเกิดขึ้นได้ 2 ลักษณะ ก็คือ 1. การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักร ภาษาอังกฤษเรียกว่า cyclic electron transfer 2 ก็คือการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักร เติมคำว่า non เข้าไป non cyclic electron transfer นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ตามเอกสาร หน้าที่ 4 และหน้าที่ 5 นะครับ จากรูปภาพ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักร จะเกิดขึ้นในระบบแสงหนึ่งเท่านั้น ถ้าดูตามเอกสาร นะครับ ก็จะพบว่าแสง อันนี้ ละเป็นที่เข้าใจว่าแสงฉายแสงมาที่ใบไม้ของพืช ภายในใบไม้ของพืชก็จะมีเซลล์ แล้วภายในเซลล์ก็จะมี เม็ดคลอโรพลาสต์ซึ่งมีอยู่ 10 ถึง 100 คลอโรพลาสต์ในคลอโรพลาสต์ก็จะมี นะครับเยื่อหุ้มชั้นในที่เราเรียกว่ารงควัตถุ P700 ก็คือระบบแสงหนึ่ง เมื่อได้รับพลังงานแสงเข้าไป นะครับ ก็จะมีพลังงานสูงเกิดขึ้น มีการปลดปล่อยอิเล็กตรอนออกมา เราไม่รู้ว่าสารนั้นคืออะไรกำหนดให้เป็นสาร X รับอิเล็กตรอนนะครับที่เกิดจากการปลดปล่อยออกไป จากนั้นก็สาร X ก็ลดระดับพลังงานลงมาปลดปล่อยอิเล็กตรอนออกมาให้กับเฟอริดอกซิลเป็นตัวรับอิเล็กตรอนเฟอริดอกซิลถ่ายทอดอิเล็กตรอนมาให้กับไซโตโครม B ไซโตโครม B มายังไซโตโครม F ซึ่งขั้นตอนนี้ถ้าเรียนในระดับขั้นสูง ระดับมหาลัยเขาเรียกว่าเกิด ไซโตโครม complex เกิดขึ้น ซึ่งขั้นตอนนี้จากไซโตโครม B มายังไซโตโครม F นั้น มีการนำ ADP และก็ PI ก็คือ หมู่ฟอสเฟตนะครับ มาสร้างพลังงานที่เกิดขึ้นนั้นไอ้ที่ครูวงไว้นี่คือเกิดมีการสร้างสารเกิดขึ้นมา สารนั้นก็คือ ATP นั่นเองนะครับ จากนั้น ไซโตโครม F ก็จะปลดปล่อยอิเล็กตรอนถ่ายทอดมายังให้กับพาสโตไซยานิน และพาสโตไซยานินก็จะปลดปล่อยอิเล็กตรอนมาให้กับ P700 ท่านจะเห็นได้ว่าการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรก็คืออิเล็กตรอนหลุดออกจาก P700 แล้วกลับมาที่ P700 ตามเดิม นะครับ อันสรุปก็คือ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรเป็นการถ่ายทอดที่เกิดขึ้นในระบบแสงหนึ่งเท่านั้น มีการสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาก็คือ ATP เพียงอย่างเดียว ไม่มีน้ำมาเกี่ยวข้อง จึงไม่เกิดออกซิเจนและ ไม่มี NADPH และก็ไฮโดรเจนไอออนเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อไป ขึ้นการถ่ายทอด แบบที่ 2 ก็คือการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบ ไม่เป็นวัฏจักร คือจะมีระบบแสง 1 และระบบแสง 2 เข้ามาเกี่ยวข้องคือ P700 และ P680 ดังภาพนะฮะ อันมีน้ำเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับ อันผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น ก็จะมีออกซิเจนเกิดขึ้น มี ATP และก็ NADPH บวกเกิดขึ้นนั่นเอง อ่ะ มาดูผังตัวนี้ ละเป็นที่เข้าใจนะครับ แสงเมื่อส่องมายังที่ต้นไม้ของพืช เข้ามาที่ใบของพืช เข้ามาที่เซลล์ของพืช รวมไปถึงเข้ามาที่ภายในคลอโรพลาสต์ของพืช และตรงภายใน ไทลาคอยด์นะครับ เกิดขึ้นเยื่อหุ้มไทลาคอยด์ จากนั้นก็จะมีการรับพลังงานแสงนี้กระตุ้นทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกไป เหมือนกับแบบเป็นวัฏจักรเลยนะครับ เมื่ออิเล็กตรอนหลุดออกไปก็จะมีสาร X มารับอิเล็กตรอน จากนั้น สาร X ก็ถ่ายทอดอิเล็กตรอนมาให้กับเฟอริดอกซิล แทนที่จะมายัง ไซโตโครม B มันกลับ นะครับ มันกลับส่งทอดอิเล็กตรอนไปให้กับ NADP บวก หยุดตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตรงที่ น้ำเมื่อได้รับแสงในกระบวนการของพืชเนี่ย มีการลำเลียงน้ำขึ้นมาปุ๊บมาถึงใบ ส่วนหนึ่งของน้ำเมื่อโดนแสงปุ๊บมีการสลายตัว โดยเกิดปฏิกิริยา Hughes reaction เกิดขึ้น หรือ photolysis การแตกตัวของน้ำก็จะได้ผลิตภัณฑ์ได้ออกซิเจนออกมานะครับ ส่วนไฮโดรเจน ก็จะหลุดออกไปจับตัวกันกับ NADP บวกกลายเป็น NADPH แล้วก็ไฮโดรเจนไอออนนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์อันที่ 2 ระหว่างที่มีเกิดการปฏิกิริยา Hughes reaction นั้น อิเล็กตรอนก็จะหลุดออกไป ถ่ายทอดพลังงานให้กับระบบแสง 2 ซึ่งระบบแสง 2 ก็ได้รับพลังงานแสงลงวัตถุ photosystem 2 นะครับ ก็จะหลุดอิเล็กตรอนออกไปให้กับสาร Q ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับกำหนดให้เป็น Q สาร Q ก็ถ่ายทอดอิเล็กตรอนนะครับมาให้กับพาสโตคิโนน พาสโตคิโนนมายังไซโตโครม B จากไซโตโครม B มายังไซโตโครม F ซึ่งเป็นช่วงนี้คือไซโตโครมคอมเพล็กซ์มีการนำ ADP กับ PI แล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์อันที่ 3 ก็คือ ATP เกิดขึ้น จากนั้นไซโตโครม F ก็จะถ่ายทอดให้กับพาสโตไซยานิน พาสโตไซยานินก็ถ่ายทอดมาให้กับ P700 ดังนั้นจะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นวัฏจักรเลยนะครับทำไงถึงบอกว่าไม่เป็นวัฏจักร เพราะว่าอิเล็กตรอนที่หลุดออกจาก P700 มาหยุดอยู่ที่ NADP บวก อิเล็กตรอน ที่ออกจาก P680 มาหยุดที่ P700 อิเล็กตรอนที่หลุดออกจากน้ำมาหยุดอยู่ที่ P680 ดังนั้นสรุป การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรและแบบไม่เป็นวัฏจักร ตามตารางในหน้า 5 นะครับ เปรียบเทียบกันเป็นข้อเป็นข้อเลยนะครับ การถ่ายทอดแบบเป็นวัฏจักรเกิดขึ้นเฉพาะในระบบแสงหนึ่งเท่านั้นผังนะ ส่วนการถ่ายทอดแบบไม่เป็นวัฏจักรเกิดขึ้นทั้ง 2 ระบบคือ P700 และ P680 และจะต้องเกิดขึ้นพร้อมกัน ต่อไปนะครับข้อ 2 การถ่ายทอดแบบเป็นวัฏจักรได้ผลิตภัณฑ์ก็คือมีการสร้าง ATP เพียงอย่างเดียว แต่การถ่ายทอดแบบไม่เป็นวัฏจักรจะมีผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นอยู่ 3 อย่างก็คือ ATP NADPH และก็ไฮโดรเจนไอออน และก็ออกซิเจน ต่อไปข้อ 3 การถ่ายทอดแบบเป็นวัฏจักรไม่มีน้ำเกี่ยวข้อง จึงไม่เกิดออกซิเจนและไม่มี NADPH และก็ไฮโดรเจนไอออน ส่วนการถ่ายทอดแบบไม่เป็นวัฏจักรมีน้ำเกิดปฏิกิริยา Hughes reaction หรือ photolysis มันจึงทำให้เกิดมี นะครับนอกจาก ATP แล้วยังมี NADPH และก็ไฮโดรเจนไอออน และก็ออกซิเจนเกิดขึ้นนะครับ ต่อไปข้อ 4 การถ่ายทอดแบบเป็นวัฏจักรอิเล็กตรอนที่ออกจาก P700 ก็กลับมาที่ P700 ตามเดิม ส่วนการถ่ายทอดแบบไม่เป็นวัฏจักรอิเล็กตรอนไม่กลับมาที่เดิม คือ อิเล็กตรอนที่ออกจาก P700 มาหยุดอยู่ที่ NADP บวก และอิเล็กตรอนที่ออกจาก P680 มาหยุดอยู่ที่ P700 ส่วนอิเล็กตรอนที่ออกจากน้ำมาหยุดอยู่ที่ P680 นั้นนักเรียนตีกรอบตรงนี้ไว้เลย แล้วก็จำให้ดีนะครับ ตรงนี้เขาเคยเป็นหัวข้อออกข้อสอบถามความเข้าใจว่า อิเล็กตรอน ออกจากไหนไปไหนนั่นเอง ดังนั้น EP 2 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถึงการถ่ายทอดแบบเป็นวัฏจักรและแบบไม่เป็นวัฏจักร ซึ่งเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในขั้นตอนแรกก็คือขั้นที่ใช้แสงนั่นเองสำหรับนี้ มีเพียงเท่านี้นะครับ ติดตาม EP 3 ต่อไปนะครับ